เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะครับคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man the Strongest Server เจ็ดหนึ่งเจ็ดกันในวันที่ ห้าสิบ กันแล้วนะครับโอ้โห วันนี้วันที่ ห้าสิบ แล้วนะครับกิจกรรมก็ยังไม่มีเหมือนเดิมช่วงนี้นี่เบื่อมากๆเลยนะไม่มีอะไรทำเลยนะฮะมาแต่วันนี้นะครับผมมีอะไรให้ทำนิดนึงนะสำหรับ ไอ ดี ผมนะก็วันนี้ผมจะมาทำการเปิดของทองกันนะครับซึ่งผมดองไว้ สี่ ชิ้นนะเออแล้วก็มีของม่วงแจมมานิดนึงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเปิดได้อะไรนะครับยังไงนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ twenty-four Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลา แถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ สอง แพ็คแรก ถูกสุดแค่ สิบเจ็ด บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด Hexane ตอนจ่าย ลดเพิ่มไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับเว็บ twenty-four Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผมวันนี้วันที่ ห้าสิบ กันแล้วนะเดี๋ยวยังไงนะผมก่อนที่จะไปเปิดของทองกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัปดงอัปเดตไอดีกันก่อนดีกว่านะวันนี้วันที่ ห้าสิบ ก็รีวิววันนี้นะครับผมใกล้จะขึ้น แปดสิบเอ็ด แล้วนะเดี๋ยวผมน่าจะมีอะไรให้ดันนิดหนึ่งนะเออวันนี้ก็น่าจะจบ แปดสิบเอ็ด ได้นะครับส่วนพลังวันนี้จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมกระเถิบขึ้นมานิดเดียวเองนะก็อันดับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับผมโอ้โหพลังผมขึ้นน้อยจัดเลยว่ะเออแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมยังเหลือช็อกโกแลตอยู่อีกสี่ร้อยกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะดันขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับผมน่าจะดันได้ไม่เยอะแล้วนะฮะเออแล้วก็วันนี้นะครับช็อกโกแลตผมจะกดไปแค่ห้าสิบสองครั้งนะป่องม่วงยังไม่ได้กดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอ save เพชรหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ากระป๋องม่วงเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เอาไปทำแล้วเท่าไหร่แล้วนะเออแต่ว่าผมกดไว้ดีกว่านะเผื่อได้ใช้อะป่องม่วงกดไปสองรอบนี่ครับผม แต่ว่าเอ่อแต่ว่าช็อกโกแลตผมกดเท่านี้แหละขี้เกียจกดแล้วนะฮะก็ตอนนี้ช็อกโกแลตผมก็เหลืออยู่สี่ร้อยกว่าๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปนั่งกดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าเออมันสิ้นเดือนแล้วนะเดี๋ยวยังไงเราก็ลุ้นเอาตอนช่วงตรุษจีนเนี่ยผมว่าตรุษจีนเนี่ยกิจกรรมน่าจะดีอะเออผมบอกเลยก็หวังว่านะมันจะมีพวกแจกหินแจกอะไรพวกนี้นะครับไม่รู้ว่าหวังเยอะไปหรือเปล่านะเออก็ขอให้มันมีแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมดองเหรียญไว้อยู่ห้าสิบนะเออผมเลือกมาเป็นอาวุธของมิวสกานะได้ไปก็ไม่ได้เอาไปใช้อยู่ดีนะเดี๋ยวมาลองกดกันเล่นๆดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครไม่รู้นะครับผมเหมากิจกรรมนี้มันน่าจะหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะเออใครมีถึงเนี่ยใครมีเพชรเหลือๆเนี่ยเหมาเลยผมบอกเลยคุ้มนะครับผมอาวุธอะ ไม่รู้ว่าสำหรับตัวเมสกาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะแต่ว่า ได้อาวุธสามดาวมาเนี่ยผมว่ายังไงก็คุ้มอยู่ดีนะถ้าแลกกับ หนึ่งหมื่นหกพัน เพชรนะถ้าแบบว่าคนที่เพชรเหลือๆนะครับ เออสายฟรีอย่างเรานี่หมดหวังเลยนะครับผมเยอะจัดเลยเพชรแบบ หมื่นหกพัน เนี่ยซื้อตัวดำได้เกือบสองรอบอ่ะเออก็ผมเกลือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสุ่มไปสามครั้งนะผมไม่เคยได้รางวัลใหญ่จากการกดฟรีเลยนะ <laughs> ไอกิจกรรมนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะมีคนเคยได้หรือเปล่าได้อาวุธเฉพาะมาจากกิจกรรมนี้แบบกดฟรีอ่ะเออไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะมาแล้วตอนนี้โซนิกผมก็ได้เรียบร้อยแล้วนะร่าง เอส เอส อาร์ เออผมอยากได้ตัวนี้มาตีบอสจัดเลยอะ เอามาตีตะขาบผมว่าจะมาตีตะขาบอยู่นะตัวเนี้ยเออเอามาติดบทขยี้ น่าจะดี นะครับผมมันเป็นตัวตีบอสยุคแบบแหมยุคแรกเริ่มเลยนะใครเล่นทันซีซั่นแรกๆเนี่ยมันเป็นตัวตีบอสยุคแรกเริ่มเลยนะเอามาตีแบบบทขยี้เออ เอาตีบทขยี้นะครับผมอันตรงตีไม่ต้องใช้ตีธรรมดาพอนะโซนิกมาเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเปิดตั๋วแดงกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั๋วแดงถ้าผมสุ่มอีกสองครั้งเนี่ยถ้าผมสุ่มอีกยี่สิบใบเนี่ยผมจะได้ตั๋วม่วงด้วยนะจริงๆผมแอบอยากได้ตั๋วม่วงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า เอออยากมาเปิดเล่นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วดำเอ้ยตั๋วแดงอยู่สิบสองใบ อ่ะมาเปิดสักหน่อยละกันนะสักหนึ่งรอบ นะครับเปิดตู้ซุยริวละกันเผื่อได้ เพราะว่าไอดีผมนี่ก็ยังไม่มีซุยริวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวแจกแล้วอะเออมันแจกจากด่านบอสอะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้นะแต่ว่าเกลืออีกแล้วโอ้โหไม่ออกทองมาหลายวันแล้วนะไอ้ตู้ตัวแดงเนี่ย เออเอายังไงกับผมวะเนี่ย มาแล้วตอนนี้ผมก็จะขาดแค่อีกสิบใบนะผมก็จะได้ตัวม่วงผมไม่กดเพิ่มนะผมไม่กดเพชรเพิ่มนะถ้ามันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็อ่าถ้าขาดอย่างใบสองใบเนี่ยผมอาจจะกดนะแต่ว่าถ้าขาดเกินห้าใบเนี่ยผมไม่กดแน่นอนนะเปลืองเพชรมาเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่านะว่าผม มาเดี๋ยวมาเปิดของทองดีกว่ามีอยู่สี่อัน สี่ชิ้นเดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่าว่าผมอยากได้ชิ้นไหนนะ เออตอนนี้เนี่ยพี่ดำเนี่ยผมอยากได้เป็น เอช พี ความเร็วไม่ก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะเออชิ้นไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ชิ้นรองเท้าเนี่ย ชิ้นไหนก็ได้นะส่วนส่วนราชาทะเลลึกเนี่ยผมอยากได้โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอามาเปลี่ยนชิ้นนี้ก็ยังดีนะเออถ้าได้โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยผมจะมาเปลี่ยนกับรองเท้านะชิ้นอื่นผมไม่ค่อยอยากจะไปเปลี่ยนมาเท่าไหร่แล้วนะค่อนข้างที่จะโอเคอยู่สำหรับผมส่วนเมทัลไนท์นี่ผมอยากได้ของทองเยอะมากๆนะเอามาเป็นแบบตีความเร็วเนี่ยผมอยากได้มากๆนะชิ้นไหนก็ได้ โซนิกผมขาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวอ่ะเออขาดหมวกชิ้นเดียว ขอหมวกเป็นโจมตีความเร็วชิ้นเดียวสีทองมันจะ perfect มากนะครับผมสำหรับโซนิก เออมาเดี๋ยวมาหากันดีกว่านะครับผมมาเปิดของม่วงลองเชิงกันหน่อยดีกว่า อืมได้มาเป็นการปรับปีศาจจมโหป้องกันด้วยเออออกมาอย่าง อย่างเกลือออกมาอย่างเกลืออย่างเงี้ยที่เหลือมันจะยังไงนะมาเปิดชิ้นธรรมดาก่อนดีกว่า ชิ้นแรกไปกันเลยโอ้โหเสื้อสูท เหมือนเสื้อเนี่ยผมไม่ต้องการนะรู้สึกว่าจะไม่ต้องการนะเดี๋ยวขอดูข้างในดีกว่า โอ้โห ไอของม่วงไอของม่วงหรือเปล่าเนี่ยอาถรรพ์ของม่วงชิ้นแรกหรือเปล่าเนี่ยเออแม่งเรียกป้องกันโอ้โหเซ็งจัด ชิ้นแรกของทองมาก็กลางเลย เออมาชิ้นที่สองนะครับผม ได้มาเป็นกางเกงป่าเถื่อน อ่ะ น่าจะได้อยู่นะขอดูของข้างในขอดูออฟสวยๆ โจมตีโหเฮปปี้โจมตี โอ้ยไม่ได้ใช้นะชิ้นนี้น่าจะน่าจะน่าจะย่อยทิ้งหรือไม่ก็เอาไปใส่ให้ตัวรองๆเลยอ่ะเออ โอ้โหสองชิ้นแรกไม่ได้ว่ะสองชิ้นแรกไม่รอดว่ะสองชิ้นหลังละกันผมหวังว่าสองชิ้นหลังเนี่ย มันจะดีออกเป็นกางเกงใส่ฟ้าแล้ววิงวิงด้วยเออแล้วมีออฟวิงวิงด้วยมาขอดูข้างใน โอ้โห โอ้สามชิ้นแล้วนะเฮ้ยสามชิ้นแล้วนะ ชิ้นสุดท้ายต้องมาผมบอกเลยขอได้ใช้สักหนึ่งชิ้นนะ ไม่งั้นคลิปนี้มันจะเกลือเกินไปนะผมไม่อยากเกลือว่ะ มา เสื้อนักมายากลแล้วมีออฟด้วยมีออฟอย่างนี้ต้องเป็นโจมตีสามแถว ขอโจมตีเปอร์เซ็นต์สามแถวโอ้โห เอช พี ความเร็วป้องกัน อ่ะมันก็ยังได้อยู่นะ เอช พี ความเร็วใส่ให้พี่ดำได้ป่าวะพี่ดำน่าจะขาดนะจริงด้วยเออเดี๋ยวชิ้นเนี้ยนะผมน่าจะใส่ให้พี่ดำนะเออหรือไม่ก็แบบว่ารอให้กาโร่เดี๋ยวรอโอ้โหผมลืมเอ้ยเอ้ยแล้วผมดอง เอช พี ความเร็วเสื้อไปสองชิ้นเลยนี่หว่าจริงๆผมเปลี่ยนได้ตั้งนานแล้วนะแต่ว่าผมน่าจะเสียดาย ไม่รู้ดิผมน่าจะเสียดายอัตราต้านทานตรงเนี้ยเออผมเปลี่ยนได้ตั้งนานแล้วนะทำไมผมยังไม่เปลี่ยนวะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปจัดคงจัดของกันอีกทีนะผมอาจจะโยกชิ้นนี้ไปให้ปู่บอมแล้วก็ ใส่เป็น เอช พี ความเร็วให้พี่ดำไปนะน่าจะดีนะเออ ถือว่าน่าจะดีแต่ว่าผลประกอบการผมว่าผมยังไม่พอใจว่ะเออมันยังไม่น่าพอใจนะได้แบบว่า เอช พี ความเร็วมาชิ้นเดียวและอีกสามชิ้นนี่เกลือจัดเลยว่ะไม่ได้ใช้อะเซ็งจัดไม่เป็นไรเดี๋ยวดองกันใหม่เดี๋ยวหาเปิดกันใหม่ เพราะว่าผมก็เล่นกันยาวๆอยู่แล้วนะเซิร์ฟเวอร์นี้ หาจนกว่าโซนิกผมจะมีของทองทั้งเซตอะเออ แล้วเดี๋ยวขึ้นของดงของแดงอะไรเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันนะ มาเดี๋ยวไปหาเพื่อนๆตีกันหน่อยดีกว่านะครับผมมาวันนี้ไม่มีเพื่อนที่ผมไปตบไปเดี๋ยวผมขอนั่งเคลียร์เพื่อนแล้วกันในวันนี้เออเพราะว่าไม่ได้มาเคลียร์นานแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เพื่อนผมจะอยู่ที่สี่สิบแปดทับห้าสิบนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังเคลียร์เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ นะครับผมคนแรกเลยคุณแคลเซียมไม่ออนเก้าวันนะเออสองนะครับผมคุณจอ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 นะครับผมไปเลยนะครับสวัสดีครับผมมาคนที่สามคุณ จี จี Easy ไม่ออนห้าวันแล้วนะฮะคุณอาชูล่าคาบูโตะห้าวันนะครับผมคุณ เอส พี เอฟ อีกสามวันไปกันเลยนะครับผมมาตบพวกบอทเรียบร้อยเจอกันครับผม แล้วก็มีอีกหรือเปล่าขอดูก่อน นี่ คุณอะไรเนี่ยซันซิกนะครับผมไม่ออนแล้วสิบวันนะเออพลังสามล้านด้วย โอ้โหแถมมีกาโร่ด้วยนะไม่ออนแล้วโอ้เสียดายเหลือเกินนะถ้าไม่ขายไปนี่ก็เอามาแบ่งผมก็ได้นะผมจะได้ไปแจกเพื่อนคนดูนะครับผมเออไม่เป็นไรนะครับผมก็ เจอกันเซิร์ฟเวอร์หน้านะครับผมนี่คุณโปมอนไม่ออนแล้วนะครับผมพลังสามล้านห้าโอ้โหแล้วมีกาโร่กาโร่เกียโลไม่ออนสี่วันน่าจะยุ่งนะครับผมเอาไงดีเดี๋ยวผมค่อยลบแล้วกันนะเผื่อน่าจะกลับมาเล่นนะครับผมสี่วันเพราะว่า ไอ ดี ค่อนข้างที่จะสวยนะเออถ้าไม่เล่นเนี่ยมาเอามาให้ผมได้นะเออมาให้ผมได้นะ คุณ จี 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 ที่มีโบลอส เอส เอส อาร์ บวกนี่ว่า เออ เอาไงดีวะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยลบแล้วกันถ้าเกินถ้าไม่เกินห้าวันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ลบนะ แล้วคุณทาชิโร่พลังสี่ล้านสองโอ้โห มิกาโร่นี่ คนมิกาโร่นี่บิดกันเยอะจังครับเออเสียดายนะ ลาบูบูสองนี่น่าจะยังน่าจะยังเล่นอยู่นะครับผมเออแต่ว่าน่าจะไม่ว่างนะผมว่า คุณแมวส้มไม่ออนหนึ่งวันไม่เป็นไรนะครับผมคุณแจ็คกี้ คุณแจ็คกี้ไม่ออนสี่วันนะพลังสี่ล้านห้าเฮ้ยแล้วผมตบไปหรือยังวะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมน่าจะตบไปแล้วนะมามาตบกันหน่อยดีกว่าเผื่อผมยังไม่ได้ตบนะวันนั้นเนี่ยแต่ว่าผมว่าผมน่าจะน่าจะตบไปแล้วนะ มา โซนิกฝังซีเงาไว้ก่อน แล้วโซนิกผมฝังปูบอมไปขอดู damage กาโร่ เอายังยัง อีกาซานายไปกันต่อนี่ครับผม กาโล final round มา ตุบตับตุบตับ สองร้อยยี่สิบล้าน ผมจำได้แล้ววันก่อนเนี่ยผมตบไปอยู่เออ ก็เห็นภาพซ้ำเห็นภาพเดิมเลย ไปคุณแจ็คกี้ผมยังไม่ลบแล้วกันนะ น่าจะน่าจะกลับมาเล่นอยู่นะผมว่า ใครที่อยากให้ผมมาตบอัปเดตทีมเนี่ยเออทักมาได้นะ ก็เงาๆเหมือนเดิมวันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ เออเงียบเหงากันตาม step นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่นะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมคลิปวิดีโอจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ